วันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการหาแนวรับแนวต้าน ที่จะไว้ในการเทรดนะครับ แบบเป็นแบบ การหาง่ายๆนะครับ อย่างแรกนะครับ เราเลือกคู่เงินที่เรา สนใจมาก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเลือกมาที่ time frame day นะครับ นี่คือ time frame day นะครับกราฟ day ทีนี้ เวลาที่เราเห็นเป็นกราฟแท่งเทียนเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงสำหรับมือใหม่ แต่ว่าถ้าใคร ยังดูไม่เป็นเลยหรือยังไม่รู้จักเลยเนี่ยให้ลองเปลี่ยนเป็นกราฟเส้นเพื่อหาแนวรับแนวต้านก่อนนะครับอ่ะ อันนี้เป็นแบบรูปแบบง่ายๆ เราเลือกเป็นกราฟเส้นนะครับ นี่เราจะเห็นมันเป็นกราฟเส้นแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยเป็นเส้นสีเขียวสี ถ้าในมือถืออาจจะดูเป็นสีขาวนะครับอ่ะทีนี้ วิธีการหาแบบง่ายๆนะครับ เราจะสังเกตว่า ตัวกราฟเส้นเนี่ยจะแสดงเป็น แหลมๆแบบนี้เนี่ยเราเห็นไหมครับ ตัวแหลมๆนะครับ เหมือนเป็นตัว A นะครับที่เป็นแหลมๆเนี่ยอันนี้ก็คือแหลมๆตรงนี้นะครับ พอเราเห็นตรงไหนที่แหลมๆแล้วนะครับ เรา mark ไว้นะครับนี่ผม mark ไว้นะครับ เป็นตรงนี้ อันนี้คือจุดแหลมๆนะครับ ตรงนี้ มีตรงไหนอีก ตรงนี้ mark ไว้ก่อนนะครับ มีตรงไหนในอดีต มีตรงไหนบ้างที่เคยแหลมๆนะครับ มีตรงนี้นะครับ นี่อย่างนี้คือปลายแหลมคล้ายๆตัว V นะครับ เนี่ยคือตรงนี้ นี่ มีตรงไหนบ้างเราซูมออกนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนก็เคย นี่นะครับแหลมๆเราก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ เนี่ย เมื่อก่อนเคยเป็นแนวต้านและถูกทะลุไปเราก็ mark ไว้ก็ได้นะครับ รวมถึงตรงนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมแหลมๆตรงนี้นะครับ ทีนี้พอเราได้ time frame day แล้ว เราลองกลับไปดูกราฟแท่งเทียนดูนะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยอันนี้คือโซนที่เรา ต้องโฟกัสนะครับ เวลาที่กราฟเดินทางมาถึง เราก็ทำการ ใส่ออเดอร์หรือว่าจะตั้งออเดอร์รอก็ได้นะครับ อย่างตรงเนี้ย เรามองว่ามันเป็นโซนที่ถูกใช่ไหมครับเป็นโซนที่เรา หามาแล้วว่าเอ้ยอันนี้เป็นแนวรับนะครับ เราก็ตั้งออเดอร์ไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่ SL ด้านล่างโซนนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู time frame ที่เล็กลงกว่านี้นะครับ อย่างเช่นเอา time frame H1 ก็แล้วกันนะครับ นี่ พอมา time frame H1 แล้วนะครับ เราก็ซูมออกก่อน เราจะเห็นตัวโซนที่เราตีไว้นะครับเนี่ยคือตรงนี้ อันนี้ที่เราตีไว้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับที่เราเคยตีไว้ ในอดีตที่เราเคยทำไว้นี่ตรงนี้ก็ใช่นะครับทีนี้พอเรามาดูใน time frame ที่เล็กลงแล้วเนี่ยอย่างเช่น H1 H4 เราลอง H4 ก่อนก็ได้พอเราได้แล้วนะครับนี่แนวที่เราโฟกัสนะครับ ลองเป็นกราฟเส้นอีกทีนึงนะครับ แล้วก็หาดูนะครับว่าตรงไหนมีเป็นแหลมๆตรงนี้เกือบใช่ใน time frame 4นะครับแหลมๆแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู time frame H1 ดีกว่านะครับ นี่นะครับตรงนี้เห็นไหมยอดแหลมๆนี่ตรงนี้ นะครับยอดแหลมๆเราก็ mark ไว้นะครับ นี่เป็นแนวนะครับถ้ากราฟขึ้นมานะครับ ขึ้นมาปุ๊บเราก็หาจังหวะ sell บริเวณนี้นะครับ มีตรงไหนอีก นี่นะครับเห็นไหมครับแหลมๆนี่ตรงเนี้ยครับแหลมๆ ตรงนี้ก็ใช่นะครับในอดีตเคยเป็นแล้วเคยทะลุมาแล้วก็วางโซนแบบนี้นะครับแบบนี้ก็ได้ นี่ก็จะเป็นกราฟอยู่ด้านล่างถ้ากราฟขึ้นไปเนี่ยเราก็หาจังหวะ sell ด้านบนนะครับเราก็ดูอาจจะใช้แท่งเทียนหรือสัญญาณอื่นๆประกอบนะครับแรงซื้อแรงขายดูประกอบเนาะ นี่เราได้แล้วนะครับ H1 เดี๋ยวลองปรับเปลี่ยนเป็นแท่งเทียนดูปึ๊บนี่เห็นไหม นี่ได้แล้วนะครับเนี่ยบริเวณนี้คือเป็นแนวต้านเพราะว่ากราฟอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือโซนที่เรารอนะครับ ในกรณีที่กราฟเดินทางมาถึงนะครับ เดี๋ยวผมแคปดูให้ดูนะครับ สมมติว่ากราฟเดินทางมาถึงบริเวณนี้เราก็รอนะครับรอให้เกิดแท่งเทียนกลับตัวอาจจะเป็นพวก pin bar หรือว่า แท่งกลืนกินอะไรต่างๆก็ได้นะครับเราก็หาจังหวะ sell ลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสลงไปนะครับ ส่วนด้านบนนี้เหมือนกันด้านบนนี้ก็เป็นแนวนะครับเนี่ยเห็นไหมที่เราตีกันไว้นะครับถ้ากราฟเนี่ยเดินทางขึ้นมาถึงนะครับแล้วเกิดแท่งกลับตัวนะครับ พอกราฟเดินมาถึงตรงนี้ อาจจะเป็นสีเขียวก่อนเรารอนะครับถ้าเราจะ sell เนี่ยเราก็ต้องรอให้เกิดแท่งแดงหรือแท่งที่เป็นแท่งกลืนกินนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เรียนแท่งเทียนเนี่ยให้ไปเรียนแท่งเทียนก่อนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการหาโซนเทรดแบบง่ายๆนะครับ เราก็จะได้โซนที่เป็นเหมือนคล้ายๆตัว สัญลักษณ์เป็นแหลมๆนะครับเขาเรียกว่า แนวรับแนวต้านแบบ A ตัว A ตัว V นะครับเพราะว่าอย่างตัวเนี้ยเห็นไหมมันจะคล้ายตัว A นะครับเดี๋ยวผมนี่ มันจะคล้ายตัว A นะครับเพราะว่ามันมีลายที่แหลมแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม เนี่ยคือแหลมๆนะครับ ส่วนตัว V นะครับก็คือ แบบแหลมๆแบบนี้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะคล้ายเป็นตัว V นะครับเป็น V แหลมๆทิ้งปลายแหลมๆเอาไว้นะครับ เดี๋ยวลองไปหาคู่เงินอื่นดูบ้างนะครับเอาเป็นทองคำนะครับ ทองคำเดี๋ยวเราปรับเปลี่ยนเป็น day ก่อนนะครับ time frame day เดี๋ยวทวนกันอีกรอบนึงนะครับถ้าใครเป็นแท่งเทียนอยู่นะครับนี่ตอนแรกคืออาจจะเป็นแท่งเทียนแบบนี้ถ้าเรายังดูไม่ออกนะครับว่าแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนนะครับให้เปลี่ยนเป็น ตรงนี้นะครับให้เปลี่ยนเป็นกราฟเส้นนะครับเราจะดูนะครับว่าเอ้ยตรงไหนปลายแหลมหรือว่าคล้ายตัว V บ้างนี่นะครับตรงนี้เห็นไหมเนี่ยไปตรงนี้คือเป็น แบบแหลมๆเลยนะครับเราก็ใช้ตรงนี้เป็นโซนได้นะครับตีเข้าไปเลยปึ๊บ ข้างบนตรงไหนบ้างมีตรงนี้นี่เห็นไหมแหลมๆนะครับนี่คือแนวต้าน เดี๋ยวเราจะรอให้กราฟขึ้นไปหรือลงมาใกล้ๆโซนเราก็ค่อยทำการ เลือกเทรดนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ยิ่งแหลมมากยิ่งดีนะครับอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับจริงๆอ่ะคือมันต้องใช้คู่กับเทคนิคอื่นด้วยนะในการดูประกอบเช่นการดูอารมณ์ของแท่งเทียนการอ่านแท่งเทียนนะครับว่าแท่งเทียนเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างนะครับ อันนี้เราก็จะได้ แนวรับแนวต้านใน time frame day แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นแท่งเทียนดูนะครับเพื่อที่จะดูแรงซื้อขายภายในแท่งเทียนได้อันนี้คือแนวรับที่เรารอกันนะครับสำหรับคู่ทองคำนะครับ ลองเปลี่ยนไปเป็น H1 นะครับ time frame H1 นี่ เปลี่ยน H1 แล้วเราปรับเปลี่ยนเป็นกราฟเส้นเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะดูง่ายขึ้นนะครับแล้วเราก็หาว่าตรงไหนมันเป็นปลายแหลมบ้างนะครับ ลองดูซิ อย่างเช่นตรงนี้ เป็นแนวต้านได้เพราะว่าเห็นไหมปลายมันแหลมๆนะครับตรงนี้ ด้านล่างก็ใช่นะครับ เอาเลือกโซนนี้ก็ได้นะครับไกลนะครับถ้ากราฟลงมาเนี่ยเราก็จะรอนะครับรอว่าเอ้ยมันเกิดเป็นแท่งเทียนกลับตัวหรือเปล่านะครับเนี่ยอย่างตรงเนี้ยคือเกือบลงมาถึงแต่ว่าลงมาไม่ถึงนะครับอันนี้เราก็รอก่อนนะครับว่าเอ๊ะกราฟจะเลือกทางไปทางไหนนะครับ สมมุติว่ากราฟเนี่ย เลือกที่จะขึ้นไปเนาะเราก็ดูก่อนนะครับว่าเอ๊ะบริเวณข้างบนเนี่ย มันจะเกิดแท่งเทียนกลับตัวไหมนะครับถ้าเกิดแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยเราก็ค่อยหาจังหวะ เซลล์บริเวณนี้ได้นะครับ เนี่ย หรือถ้าใครไม่มีเวลาเราสามารถตั้งออเดอร์ได้นะครับในการ เทรดเนี่ยเราสามารถตั้งออเดอร์ล่วงหน้าได้อย่างเช่นตรงนี้ เราตั้งบริเวณที่เป็นแนวต้านนะครับ เราก็ตั้ง stop loss ด้านบนแบบนี้นะครับ เราก็กดส่งคำสั่งแบบนี้ก็ได้ เห็นไหม อันนี้คือ order sell ของเราที่เรารอในโซนข้างบนนี้ แบบนี้นะครับ แต่ว่าคือถ้ามีเวลาแนะนำว่าให้ใช้ดูแท่งเทียนด้วย หรือว่าเอาเทคนิคพวก divergence อะไรมาประกอบก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นแค่วิธีการหาแบบง่ายๆเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดในการเทรดเนาะ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีกระบวนการวิเคราะห์กราฟแตกต่างกัน เราก็เอามาประยุกต์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคการหาแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่ จริงๆรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกด ติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ